สวัสดีครับเพื่อนๆที่เห็นนี่คือ อะโวคาโดนะครับ อันนี้คือพันธุ์บัคคเนียนะ พันธุ์บัคคเนียครับดก ดกมากเลยครับที่เห็นเนี่ยเห็นไหมครับ กิ่งเดียวเนี่ยโอ้โห นี่ครับ นี่พันธุ์บัคคเนีย อันนี้ลูกขนาด ใหญ่กว่านิ้วโป้มือนะครับ อันนี้ต้นเดือนพฤษภานะครับ วันนี้วันที่สองนะ เมื่อวานนี้วัน แรงงาน นะก็ประมาณอีกสามสี่เดือนเนาะครับ ประมาณพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาประมาณนี้นะครับ อาจจะประมาณนี้ ประมาณ ดูครับ นี่คือบัคคเนีย ความดกของบัคคเนีย อันนี้คือกิ่งเดียว เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือกิ่งเดียว ช่อเดียว พวงเดียว ช่อเดียว นี่ อันนี้ นี่ นี่ประมาณกี่ลูกห้าลูก ห้าลูก อันนี้คือบัคคเนีย ดูความดก ความดกครับ ดก ขนาดไหนดูเอานี่คือต้นเดียว นะอันนี้ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็อีกประมาณสัก นับไปอีกสามสี่เดือนเนาะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาประมาณนี้ นี่ครับ อืม ดก เรียรายดินเลย อันนี้ ดูกิ่ง นี่ ขนาดลูกก็ ใหญ่ ใหญ่กว่าแม่มือแล้วครับเนี่ย นี่ อันนี้คือบัคคเนีย นี่ ดูครับนี่คือความดกของบัคคเนีย ต้นนี้ ต้นอายุ ต้นนี้อายุสี่ปีนะครับเนี่ยสี่ถึงห้าปีแล้วประมาณนี้ นี่ มาดูครับไม่ใช่มีต้นเดียว นะดกทุกต้นเลย เห็นไหมครับดกทุกต้น ดกทุกต้นเลย เห็นไหมครับดกทุกต้น บัคคเนียนะ อันนี้คือบัคคเนีย มาดู ดกทุกต้นเลยครับ ส่วนต้นนี้คือปีเตอร์สัน เออไม่ใช่ครับปีเตอร์แฮทปีเตอร์แฮท ก็ ดกเหมือนกันนะแต่ไม่ นี่ดูลูก อันนี้ลูกใหญ่แล้วอีกประมาณสักไม่นาน นี่ครับปีเตอร์สัน ตัวทีครับปีเตอร์แฮสปีเตอร์แฮสตัวนี้ปีเตอร์แฮส ปีเตอร์แฮส ส่วนบัคคเนียนี่โอ้โหนะดูครับ ดูครับความดก นะ รอติดตามรอชิมรอชมได้นะครับเพื่อนๆ นะใครสนใจนี่ นะที่สวน สวัสดีครับ